ก็เลยออกมาเรียกร้องให้ช่วยแก้ไขกันหน่อย ชาวบ้านแล้วก็นักเรียน2หมู่บ้านใช้เส้นทางนี้นะคะ บ้านวังช้างแล้วก็บ้านห้วยหินฝนตำบลนายางกลักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ร้องให้สื่อมวลชนช่วยหน่อยเถอะช่วยไปนำเสนอภาพความเดือดร้อนของคนที่ใช้เส้นทางนี้หน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางที่จะไปโรงเรียนนำสินค้าการเกษตรไปขายตอนนี้ไม่สะดวกเลย ทั้งที่จุดนี้มีคนใช้เส้นทางนี้รวมกันกว่า 3,000 คน แล้วถนนนี้ใช้งานกันมานานกว่า 40 ปี มันชำรุดทรุดโทรมไปเยอะแล้วค่ะ หน้าแล้งเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะคุณธีรเดช
ครับ
ฝุ่นฟุ้งกระจายไปหมด
เออ
พอหน้าฝนหนักเข้าไปใหญ่มันเป็นดินนะคะ ฝนตกลงมาก็เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นดินโคลนดูสิคะ คือรถเครื่องรถจักรยานยนต์ก็ไปยากลำบาก บางช่วงบางตอนรถยนต์ธรรมดายังเอาไม่อยู่ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว รถยนต์ใช้ไม่ได้ เขาต้องใช้รถอีแตนรถอีแต๊กแทนนะคะ
ครับ
ลองฟังเสียงของชาวบ้านดูหน่อยค่ะ
มีความเดือดร้อนครับ อยากให้หน่วยงานทางภาครัฐนี่มาช่วยสร้างถนนครับที่มันชำรุดเสียหาย แล้วก็
เคยมีหน่วยงานเข้ามาบ่
แต่ก่อนมันเป็นของทางหลวงครับที่เข้ามาว่าสิมา เฮ็ดถนนลาดยางให้ แต่บ่เฮ็ดจักเทื่อครับก็เห็นมาตั้งแต่ว่ามาสำรวจแล้วก็บ่มีการทำถนนครับ มันโดนแล้วครับ
เคยมาสำรวจอยู่แม่นบ่ครับ
ครับผม
แล้วโดนยังที่มาสำรวจครับ
ประมาณปี61ครับ แล้วก็มาทำประชาคมที่แรกว่าสิลาดยางหั่นแต่ขึ้นมาลาดข้างบนนี่ครับ
หน้าฝนนี่เดือดร้อนหลายบ่ครับ
เดือดร้อนครับ ทางมันลื่นแล้วก็เละครับ เด็กน้อยจะเดินทางมาโรงเรียนก็ลำบากครับ
ส่วนนี้เป็นเส้นทางที่จะไปยังหมู่บ้านอัดแดกนะครับหมู่ 14 ตำบลกังแอนอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ครับ สภาพถนนชำรุดครับเป็นหลุมเป็นบ่อ น้ำท่วมขังยาวกว่า 1 กิโลเมตร ชาวบ้านบอกว่าเส้นทางนี้ใช้กัน3หมู่บ้านนะครับเชื่อมต่อระหว่างบ้านสัมพันธ์ บ้านสีโคแล้วก็ บ้านอัดแดกเคยแจ้งไปที่อบต.กังแอนที่อำเภอปราสาทหลายครั้งแล้ว ทางอบต.นี้ก็นำรถไถมาไถถนนให้เรียบครับ แต่พอหน้าฝนครับก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ถนนนี้เคยเป็นข่าวไปเมื่อปี 2561 นะครับตอนนั้น เจ้าหน้าที่อำเภอปราสาทและอบต.กังแอนมาตรวจสอบ แล้วก็บอกว่าจะทำถนนลาดยางหรือว่าถนนคอนกรีตแต่ว่าผ่านมา 2 ปีเนี่ยก็ยังไม่ได้ มีวี่แววอะไรครับจึงอยากให้ผู้มีอำนาจ สั่งแก้ไขโดยด่วนครับ
เพราะว่ามันเป็นอุปสรรคถนนมันลำบากมาก ก็อย่างที่เห็นนะคะว่ามันขรุขระขนาดไหนแล้วเวลาฝนตกไม่มีใครเขาอยากเดินเส้นทางนี้เลย เพราะว่ามันลำบาก แล้วก็คนทุกคนก็สัญจรไปมาทุกคน ทีนี้เราก็วินวอนขอให้ผู้ใหญ่ นะคะท่านนายอำเภอหรือว่าใครก็ได้ที่มีส่วนร่วมในถนนเส้นนี้ให้มาดูแลรักษาลูกบ้านหน่อยเพราะลูกบ้านจะตายกันแล้วเดินทางไม่สะดวกเลยเกิดอุบัติฝนตกนี่คือไปไหนไม่ได้เลย
ถ้าฝนตก เหมือนนรกมีจริงเลยค่ะถ้าฝนตกอ่ะโอ้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราลำบากมากเลยเราถึงออกมาเรียกร้องขอให้ผู้ใหญ่เห็นใจแล้วก็ให้มาลงมือทำถ้าคุณจะทำก็คือทำตอนไหนเราจะได้รู้ว่าคุณกำหนดมาเลยว่าคุณจะทำถนนเส้นนี้เมื่อไหร่ตอนไหนพวกเราจะได้รู้ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้คุณเหมือนว่าคุณทำงานผัดวันประกันพรุ่งถ้าคุณไม่พร้อมที่จะทำงานให้ประชาชนขอให้คุณลาออกไป
ลำบากมาก
ส่วนอีกจุดหนึ่งนี่ชัดเจนนะคะนี่ชาวบ้านเขาเป็นคนถ่ายภาพถ่ายคลิปเนี่ยไปโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์บ้านโนนกลางตำบลสังเม็กอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขนาดนั้นเต็มไป้ด้วยน้ำขังดินโคลนโดยเฉพาะตอนฝนตกผู้ใหญ่บ้านเขาทำหนังสือไปยังนายอำเภอกันทรลักษณ์และอบต.สังเม็กแล้วขอให้เร่งซ่อมแซมเพราะว่าเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอกันทรลักษณ์ไปยังอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานีมีคนสัญจรเป็นจำนวนมาก
โอ
พอร้องเรียนไปเสร็จปุ๊บนี่ค่ะเอาดินมาลง
อืม
ปรับพื้นถนนให้เรียบใช้การได้แต่ว่าบางจุดก็ยังทรุดโทรมกันอยู่เนี่ยนะคะThaiPBS
ครับ
ตรวจสอบไปเจอว่าจริงๆโครงการปรับปรุงถนนระยะทาง1กิโลเมตรครึ่งบรรจุอยู่ในแผนของอบต.อยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าจะใช้งบประมาณ5ล้านบาทในการปรับปรุงซ่อมแซมเซ็นสัญญากับบริษัทเอกชนไปแล้วด้วยแล้วก็ตามแผนเนี่ยค่ะจะเร่งดำเนินการช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาคมนี้แหละ
โอ้ ครับ
แต่พอดีว่ามันเกิดฝนตกแล้วมันเป็นหลุมขนาดนั้นเหมือนขนมครกเลยคุณ
อือหือ ฮะ
ทางชาวบ้านเขาทนไม่ไหวก็เลยถ่ายรูปไปลงในสื่อสังคมออนไลน์ซะก่อน
โอ้ดีนะชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เอาพวกต้นกล้วยต้นข้าวไปปลูกอย่างนี้นะ
ท่านนายกรัฐมนตรีบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นถ้ายังไงก็ออกมาร้องเรียนกันดีๆบอกว่าตรงไหนเนี่ยมีปัญหาจะได้เข้าไปช่วยซ่อมแซม
เออ เออรีบจัดการให้เขาซะนี่ก็เห็นแล้วนะฮะความเคลื่อนไหวอย่างนี้นะฮะ